ถ้างั้นก็ผมจะพาลุงไปไง
เขาพูดอย่างนั้นเลยนะ
เออ
แล้วคิดอยากจะไปดูไหม
เออไม่ไปแล้ว
ทำไม
เอาก็เสียค่ารถไปใช่ไหม
อ่า
เออวัวละ200ดิ ขึ้นค่ารถอ่ะขึ้นรถไปอ่ะ
ตัวละ 200
ตัวละ 200นะ
สี่ตัวก็เป็น800
เออถ้ากลับไปกลับมาล่ะ
800 1,600
เออ
อ่า
ถ้าสองเที่ยวล่ะถ้าขายไม่ได้ล่ะ
อ่า
<laughs> เอามาลงอีกเอาขึ้นรถอีก
<laughs>
มันไปอย่างนี้ในค่าใช้จ่ายไงเนี่ยแต่เรากินไง
อืม
เอออย่างนี้แหละ อืม มันเป็นอย่างนี้
แสดงว่าสรุปแล้วนะเห็นใจนายฮ้อยเหมือนกันนะทั้งนั้นนะ
เออใช่
เห็นใจนะเขาก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ
เขาก็มีความเสี่ยง
ครับผม
ถ้าราคาค่าวัวราคาถูกเขามีความเสี่ยง เราก็เสี่ยงเขาก็เสี่ยง
อืม ครับผมแต่ก็หมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
แต่ก็ยังพอมีติดคอกบ้าง ไม่ถึงกับขายทิ้งหมดนะ
ไม่ทิ้งกับไทยแค่ทิ้งหรอก
อืม
ก็พี่ก็พอมีแหละ
พอมีประดับบารมีแล้วกันนะ
พอ
ไม่ใช่ว่าจะ
จะได้พอ
ราคาถูกก็จะขายทิ้งหมดเนาะมีโอกาส
ไม่ทิ้งหรอกยังไงก็ไม่ทิ้งหรอก
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
เพราะว่าวัวตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา เปลี่ยนควายมาเป็นวัวไง
อืม
เออ ยังไงก็ไม่ทิ้งหรอกมันต้องอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่มากอย่างนี้แหละ
ครับผม
อืม
แต่ว่าต้องมีติดคอก
ต้องมี
ผมชอบนะอันนี้คือเกษตรกรจริงๆนะอย่างน้อยได้ขี้วัวนะ
ถ้าเราจะ โละวัวหมดแล้วเราจะทำอะไรหน้านี้เราจะดูอะไร
อืมอืม
ทำไมดูวัว
ครับผมสวัสดีครับคุณลุง
ครับ
เห็นคุณลุงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้3 ตัว 100
เออ แถมตัวนึงเขายังไม่ซื้ออยู่นี่
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคุณลุง
ทำไมถึงถูกอย่างนี้เนาะ
3 ตัว 100
เออสามตัว
แถมตัวหนึ่ง
สามตัวนึงเขายังไม่เอาอยู่
เพราะอะไรคุณลุง
เพราะอะไรเพราะมันไม่มีราคาไง
ถูกมากเลยบ่
ถูกมากเลย
แต่ว่าขายไปแล้ว
ขายไปแล้วเลย
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้15,000
กี่ตัว
สามตัว
โอ้โห วัว3 ตัว 15,000ผู้ชมครับ เกิดมาเคยเจอวัวราคาตกต่ำขนาดนี้ไหม
เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอแล้ว นี่จะขายอีกดิสองตัวสามตัวใช้นี่อีกนี่ ท้องซอเลยสองตัว
มันจะพอไหมล่ะถ้างั้น <laughs> ไหนจะขายตัวไหนบ้างลองชี้ดูสิ
มันจะพอไหมนี่ นี่นี่นี่ นี่แม่สองตัวนี่นี่ตัวขาวนี่
แม่ตัวใหญ่ๆตัวนั้นนะ
เนี่ยตัวขาวนี่นี่นี่แม่กับลูกนี่ นี่แล้วก็แม่นี่แดงก็นี่กับลูกอยู่นี่
อ๋อ
เออ
เอาง่ายๆคือไอ้ตัวขาวที่เลียอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็ลูกอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วก็ไหนแม่แดงแม่แดงตัวไหน
แม่แดงนู่นนู่นแม่แดงนี่นี่ตัวนี้
อ๋อแม่แดงฝั่งนู้นน่ะ ไหนตัวไหนแม่แดงไหน
นี่นี่แม่แดงนี่นี่
แม่แดงนี้นะ
ครับ
แล้วก็ตัวไหนอีก
นี่นี่ลูกนี่นี่ลูกหัวดังนี่
ลูกหัวด่างเป็น 4 ตัว
เออ สี่ตัว
คุณลุงอยากได้เท่าไหร่ เอาพอเป็นได้ดีกว่านายฮ้อยซื้อเอา
ยัก
เผื่อมีคนสนใจ
สัก 30,000 นี่สี่ตัวเลย
4 ตัว 30,000 นะ
เออ 40,000 30,000
มีเบอร์โทรไหมคุณลุง
นี่
เบอร์อะไรครับ
065
ครับผม
538
ครับผม
6535
โทรมาสอบถามได้เลยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะรีบลงให้แล้วกัน 30,000 ก็ผมมองไปนะอ่ะพอสู้แล้วกันนะพอสู้นะ ถ้าตีตัวแม่ ตัวละหมื่น ตัวละหมื่นเนาะไอตัวใหญ่นี้ตี12,000แล้วกันนะ
อืม อืม
ไอตัวแม่ตอนนั้นก็ตี10,000แล้วกัน
อืม
ตัวเล็ก2 ตัวก็10,000ก็30,000ก็พอได้ลุ้นนะคุณอานะ <laughs> โอ้แต่ว่ามันถูกจริงๆนะ
ถูก นี่มีตัวผู้นี่ แต่ก่อนเคยได้25,000เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาให้7,000นี่
หนีเกินไป
เอ๊ะ7,500เนี่ยเขายังไม่เอาเลย
ก็เลย 7,500ยังไม่ซื้ออีก
เออยังไม่ซื้อ
ไหนพาผมมาดูหน่อยสิตัวผู้ตัวนี้นี่
นี่ตัวผู้ดิ
โอ้สวยนะ
เออ
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะตัวนี้นะ
เออจะเป็นพ่อพันธุ์เลย
อ๋อ
แต่ก่อน25,000ไม่ต้องถามเลย นี่แค่8,000ก็ไม่กล้าซื้ออยู่นี่
เขาว่าอะไรถึงไม่กล้าซื้อ 8,000
ก็ว่าถูก ไปถึงนายฮ้อยเอาไปก็กลับคืนเหมือนเดิม
เขาพูดอย่างนั้นนะครับ
ถ้าอยากรู้ก็ไปขายตัวเอง <laughs> ใช่
อ๋อเขาท้าอย่างนั้นเลยนะโอ้ถ้าอยากรู้ก็ไปขายตัวเองโอ้ผู้ชมครับ
ตีไปตีมาอยู่ ความถูก
ถูกมาก
ครับ
ชาวบ้านเรานี่เสียเปรียบก็คือตรงที่โดน ภาระที่ต้องใช้หนี้ธกสเนาะ
อืม
แล้วมันบีบเนาะคุณอานะ
บีบ ภาระมันเยอะ
ครับผม
ไม่
ปกตินี่เลี้ยงวัวนี่มันพออยู่ได้นะคุณอานะ
ได้ แต่ปีนี้อยู่ไม่ได้ <laughs> สวยเลย
ได้ซื้อของแพงมาเลี้ยงกับเขาบ้างไหมนี่
ไม่ได้ซื้อมีแต่วัวโคกนี่ไม่ได้ซื้อหรอก
วัวคอก
นี่แต่วัวโคกนี่นี่
แล้วผสมยังไงถึงได้ตัวใหญ่ๆกันจังเลยครับนี่
ผสมกับแพทย์มาผสมให้
ผสมเทียมนะ
ครับ
คุณอาเริ่มต้นจากวัวพื้นบ้าน
วัวพื้นบ้าน
ถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช้เวลากี่ปีกี่เดือนถึงได้พัฒนามาเป็นวัวตัวใหญ่ๆแบบนี้
วัวพื้นบ้านเนี่ยวัวพื้นบ้านแต่ก่อนก็เป็นวัวรุ่นนี้เลยวัว
เล็กๆเลยนะ
เล็กๆ
ผสมทับมาเรื่อย
ผสมพันธุ์มาเรื่อยได้ตัวนี้มาตัวนี้
ๆครับผม
แม่ใหญ่หน่อยก็ออกมาใหญ่หน่อยนี่ นี่ลูกนี่ลูกตัวนี้เป็น
ครับผม แล้วได้ปล่อยข้างนอกบ้างไหมครับนี่
ไปไหน
วัวปล่อยไปกินไปข้างนอกไหม
เพิ่งเข้าคอกนี่
อ๋อปล่อยทั้งวันเลยเหรอ
ปล่อยทั้งวันเพิ่งเข้าคอกว่าผมน่ะปล่อยเช้า แต่เพิ่งเข้านี่
ปล่อยตั้งแต่กี่โมงครับคุณอา
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า เอาเข้าคอกกี่โมงครับ
นี่5 โมงนี่
ต้องให้กินอะไรไหม
กินอะไรกินหญ้ากินตามพื้นบ้านเลย
อ๋อเห็นเมื่อก่อนมีหัวอาหารมีรำให้วัวกินไหม
มีอยู่ถ้าของถ้าวัวมันได้ราคามันก็กล้าซื้ออยู่
อืมแต่
นี่วัวไม่มีราคาก็ต้องหอบฟางนี่ นี่ต้องหอบฟางไว้ดิ
ไหน
อัดก็ไม่ได้อัดเลยนี่ นี่
อ๋อ
ลงทุน นี่ดิ ไม่ได้อัดเลย
อ่า
หอบมาเพราะว่า ไม่มีราคา ของไม่มีราคา
เจ๊ คือ
เอาถ้าฟาง ก้อนละ15 บาท
อ่า
จ้างกับคนก้อนละ10 บาท
เป็น25แล้วนะ
เป็น15เอาราคารถ
โว้
ค่ากิน
อื
มันเป็นอย่างนี้
ม ก็เลยลงทุนเอาหอบดีกว่า
แล้ว หอบดีกว่านี่หอบอย่างนี้เลย
ที่เขาบอกว่าคนบ้าหอบฟางนี่ใช่เลยใช่ไหม
ไม่ได้ หอบเลย
หอบจากทุ่งนานะ
จอดทุกแนวนี่รถไทย
เอ้ปกติฟางนี่ไม่เหลือนะ
ไม่เหลือ
เก็บหมดทุกดอกนะฟางนะแล้วทำไมปีนี้ฟางเหลือเยอะจังเลยครับคุณอา
เอาก็วัวไม่มีไงต่างคนต่างขายต่างคนต่างขาย นี่ก็ไม่ นี่ก็จะว่าเอา จะเหลือสี่เม่นี่แค่ไว้สี่เม่แค่นั้นเอง
แต่ว่าไม่ได้เลิกนะ
ไม่ได้เลิก
เอาลดให้เหลือสี่แม่
ล ดลงมาลดภาระ
ลดภาระ
ลดภาระ
ก็แสดงว่าเยอะไปก็ไม่ดี
ไม่ดี ลงทุนเยอะ
อืม
ถ้า ยิ่งหน้าฝนหน้าอะไร ถ้าขังวัวแล้วก็ลงทุนเลยทีนี้
ใช้เงินเลยนะครับ
ใช้เงินเลย
เห็นเขาบอกว่าเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่ให้กินหญ้ากินฟางมันอยู่ได้ไหมตกลง
อยู่ได้อยู่ได้ อยู่ได้
อยู่ได้ใช่ไหม
อยู่ได้
ครับผม
เขาไว้ผสมพันธุ์มีคนมาจองแล้วไว้ผสมพันธุ์
ตัวนี้นะ
ถ้าเดือนหกมาเขาจะ ถ้าเดือนหกมาเขาจะเอามาผสมไปไว้ผสมพันธุ์เวลาวัวขึ้นเวลาวัวขึ้นในคอกเขาจะใช้ตัวนี้ผสมเลยเพราะว่าใช้แพทย์เนี่ย
อืม
ราคามันขึ้นไง ต้องผสมธรรมดาคลอดง่าย
อืม ครับผม อย่างนั้นเลยนะอ๋อ
คลอดง่ายถ้าผสมเทียมมันคลอดยาก
ครับผม ก็แสดงว่าที่เราตั้งเป้าไว้8-9 พันนี่ถ้าเกิดมีคนสนใจก็พอคุยได้
ไม่ได้
แต่ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้ก็มีคนที่จะเอาอยู่แล้วเขาจะเอาไว้ไปเป็นพ่อพันธุ์ในคอก
อืม เป็นพ่อพันธุ์ในคอก
ผมว่าเนาะวัวมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคุณอานะ สวยนะ สภาพดีนะคุณอานะ อันนี้ผสมพันธุ์ยังไงมาครับตัวนี้
นี่ก็เพศนี่
อ๋อ
นู่นแม่นู่นแม่นู่นเนี่ย
ครับผมผสมเทียมนะครับคุณอา
สมเทียมมาออกมา มันได้3 ปี
ได้3 ปี คอกวัวของคุณอาทำไมตัวนั้นถึงได้เอาไปไว้ตัวนั้นตัวเดียวครับ
ตัวนั้นไม่เป็นไรแล้ว มันเก่งกว่าเขา ต้องมัดไว้เขาปล่อยไม่ได้ปล่อยชนเลย
<laughs> ชนคนอื่นนะอ๋อ
ไล่ชนไล่ชนเลย ไล่ชนเพื่อนเขา
ครับผมแล้วขี้วัวได้เอาไปใส่ที่นงที่นาบ้างไหมครับนี่
คิดว่าก็ออกไป ใส่ยาแล้ว
อื
ยา
ม
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเคมี เอาวัวเอา ขี้วัวเนี่ยไปโปะไว้หนาๆเลย เวลาฝนตกมา
อ๋อ
ขึ้นเลย
ครับผม
ใช้ฟางใช้อะไรมั่งผสมกัน
อืม
มันจะต้องไม่ใช้เคมีมาก
ครับผม อ๋อนี่คือถังน้ำให้วัวกินเหรอครับคุณอา
นี่
ทำไมเยอะจังเลย
เอากี่ตัวดิ
ถังละตัวถังละตัวเหรอ
ทละทุกทละคู่ได้ดิ
อ้าวแล้วมันไม่กินด้วยกันเหรอ
มันกินด้วยกันอยู่ตัวหนึ่งก็เต็มตัวหนึ่งมันก็ไม่เต็มแม่มันก็กินเยอะลูกมันก็กินด้วยกันไง
อ๋อ ก็เลยต้องแยกหลายๆถังเนาะ
เออ
ที่นาของคุณอา18ไร่
เออ
ถ้าไม่ทำนาเลี้ยงวัวคุ้มไหม
ถ้าไม่ทำนาเอาอะไรกินล่ะ
เออคำพูดนี้ดีครับคุณอา แสดงว่าไม่คุ้มสิถ้างั้น
อืม มัน
อ๋อ
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ถ้าว่าเลี้ยงวัวไม่เสี่ยง
ทำไมครับ
เพราะว่า ลงถ้าเราจะเลี้ยงวัวทั้งปีใช่ไหม เราต้องคอก เป็นหลัก
อื
โคก
ม
เสาปูน ถ้าจะเลี้ยงนะเลี้ยงทั้งปีนี่
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับคุณอา
เราก็ต้องลงทุนคอกไง
อืม
ก็ทำคอก เสา18 ไร่มันกี่ต้นถ้า200 ต้นล่ะ
อืม อ๋อคือต้องล้อมใหม่เลย
ต้องล้อมมือต้องล้อมเลยแหละ
อ๋อ
ถ้าจะเลี้ยงก็ต้องลงทุนนี้
ครับผม
อืมไปที่นาเขาไม่ได้หรอก
อืมก็แสดงว่า
โดนปรับ
อย่างนี้ก็ดีแล้ว
ดีแล้วครับ
ก็เอาขี้ไปใส่นาใส่อะไรเนาะ
อืม
แต่ว่าจะลดเหลือ4ตัวแล้ว อืม
ไม่ต้องเอา วัวราคามันถูกมันต้องลดลง ไม่ต้องไว้เยอะ เพราะว่าแรงเราก็ถดถอยไปแล้ว
กำลังใจก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
แต่ก็ยังพอมีติดคอกบ้าง ไม่ถึงกับขายทิ้งหมดนะ
ไม่ทิ้งกับไทยแค่ทิ้งหรอก
อืม
ก็พี่ก็พอมีแหละ
พอมีประดับบารมีแล้วกันนะ
พอไป
ไม่ใช่ว่าจะ
พอจะได้พอ
ราคาถูกก็จะขายทิ้งหมดเนาะ มีโอกาส
ไม่ทิ้งหรอกยังไงก็ไม่ทิ้งหรอก
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณอา
เพราะว่าวัวตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา เปลี่ยนควายมาเป็นวัวไง
อืม
เออ ยังไงก็ไม่ทิ้งหรอกมันต้องอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่มากอย่างนี้แหละ
ครับผมแต่ว่าต้องมีติดคอกเออผมชอบนะอันนี้คือเกษตรกรจริงๆนะอย่างน้อยได้ขี้วัวนะ
อืม ต้องมี ถ้าเราจะ โละวัวหมดแล้วเราจะทำอะไรหน้านี้เราจะดูอะไร
อืมอืม
ทำไมดูวัว
ครับผม
อืม จะถูกก็ช่างพันสองพันแล้วก็ต้องถ้าเราลำบาก ถ้าเจ้าหนี้ตามเราก็ต้องขาย
อืม
พอกระทั่งลูกหนี้ลูกอะไรนะ
ครับผม
นี่แหละ
มันพอช่วยแบ่งเบาภาระได้นะ
ช่วยแบ่งเบาภาระเราได้
ยืมใครก็ยืมยากนะ <laughs> ทุกวันนี้นะถูกต้องไหม
ตายตายตาย
อืม
มันยาก
ครับผมไอ้เมื่อกี้ที่คุณอาขายไปเนี่ยตั้งไว้เท่าไหร่เขาถึงต่อเหลือเท่านั้น
ผมตั้งไว้20,000
อืม
เออสี่ห้า20,000
ครับผมแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ20,000
เพราะว่าวัวไม่มีราคาพ่อค้าก็ว่า วัวไม่มีราคา
อืม
ผมมาไปแค่นี้ไม่รู้ผมจะได้เท่าไหร่อย่างนี้นะ
อืม
ถ้างั้นก็ผมจะพาลุงไปไง
เขาพูดอย่างนั้นเลยนะ
เออ
แล้วคิดอยากจะไปดูไหม
เออไม่ไปแล้ว
ทำไม
เอาก็เสียค่ารถไปใช่ไหม
อ่า
เออวัวละ200ดิ ขึ้นค่ารถอ่ะขึ้นรถไปอ่ะ
ตัวละ 200
ตัวละ 200นะ
สี่ตัวก็เป็น800
เออถ้ากลับไปกลับมาล่ะ
800 1,600
เออ
อ่า
ถ้าสองเที่ยวล่ะถ้าขายไม่ได้ล่ะ
อ่า
<laughs> เอามาลงอีกเอาขึ้นรถอีก
<laughs>
มันไปอย่างนี้ในค่าใช้จ่ายไงเนี่ยแต่เรากินไง
อืม
เอออย่างนี้แหละ อืม มันเป็นอย่างนี้
แสดงว่าสรุปแล้วนะเห็นใจนายฮ้อยเหมือนกันนะทั้งนั้นนะ
เออใช่
เห็นใจนะเขาก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ
เขาก็มีความเสี่ยง
ครับผม
ถ้าราคาค่าวัวราคาถูกเขามีความเสี่ยง เราก็เสี่ยงเขาก็เสี่ยง
อืม ครับผมแต่อย่างน้อยเราก็เปาะหนึ่งนะเราไม่ต้องเหนื่อยขับไปขับมาเนาะ
อืม เราก็ต้องไม่เหนื่อย
แล้วไปถึงนั่นก็ไม่รู้จะเดินไงอีกเนาะ
เพราะ ถ้าเราขายแล้วพอค่าไปยังไงกันเราก็ไม่ได้รับผิดชอบไง
จบกันเนาะอืม
จบกัน ถ้าเราไปด้วยเราไม่รู้จักจะไปขายยังไงล่ะเราเพิ่งไปไง
อ่า ครับผม สรุปแล้วอย่าไปดีกว่า
อย่าไปดีกว่า
ท้าแค่ไหนก็ไม่ต้องไป
เออไม่ต้องไป
ขายหน้าโคกจบสุด
สุด
เจ็บตัวน้อยนะขนาดนะ
<laughs>
อ่า โอเคนะผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกแล้วกันนะ